ปิดท้ายกันมีเรื่องราวกิจกรรมดีๆของทาง CP FOTON ค่ะที่ได้ไปสนับสนุนงานของสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะคะที่จัดการประชุมประจำปีกันขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะซึ่งในการประชุมของสมาชิกสมาคมนะคะก็เป็นการรวมตัวกันจากทั่วประเทศเลยค่ะภายในงาน CP FOTON ก็เอารถบรรทุกหัวลากรุ่นต่างๆรวมไปถึงรถมินิบัสไปโชว์ในงานนี้ด้วยนะคะก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานอย่างล้นหลามทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถบรรทุกหัวลากรุ่น ESTA ซึ่งทาง CP FOTON นำไปแสดงค่ะรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นไฮไลท์ของงานเลยนะคะด้วยขุมพลัง 430 แรงม้าเครื่องยนต์คัมมินส์เกียร์กึ่งอัตโนมัติจาก ZF ระบบช่วงล่างแบบถุงลม 8 ลูกขับง่ายขับสบายห้องโดยสารขนาดใหญ่พร้อมที่นอน 2 ชั้นเหมาะที่สุดค่ะสำหรับงานขนส่งทางไกลและงานโลจิสติกระหว่างประเทศด้วยนอกจากนี้นะคะก็ยังมีรถมินิบัสรุ่น AUV รถบัสโดยสารขนาด 20+1 ที่นั่งโดดเด่นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันค่ะเป็นเครื่องยนต์คัมมินส์ 154 แรงม้าเกียร์ ZF คุณภาพระดับ World Class พร้อมอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับและผู้โดยสารครบครันที่ตอบรับงานขนส่งมวลชนได้อย่างลงตัวค่ะ